รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมนีวงศ์และยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด สวัสดีครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับท่านผู้ฟังครับ
นะ Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์กับพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากลับมาอีกแล้วครับท่านเรามาเจอกันในช่วงบ่าย 3:30 นเนี่ยก็คือลุ้นนะพอจบรายการเราปั๊บเนี่ยนะอีกแป๊บหนึ่งตลาดก็จะปิดแล้วใช่ไหมครับพี่ขุมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับพี่ยุทธครับ
แหมนะครับก็มีลุ้นกันทุกวันศุกร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะพี่โดนพี่สุวัฒน์เล่นมาเนี่ย <laughs> จริง
นี่ยังไม่เจอพี่เขาเลยนะแต่ถ้าเจอเนี่ยผมรับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องขอป๊อปคอร์นไปแจกท่านผู้ฟังเราให้ได้เลยพร้อมตัวหนังเลย
เดี๋ยวคุณผู้ฟังบอกพี่สุวัฒน์ไหนพี่สุวัฒน์ทองล่มโพครับคุณผู้ฟัง
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วพี่ขุมมาไปแซวพี่สุวัฒน์เขาเยอะเลยผมก็อุตส่าห์ดึงผมก็อุตส่าห์แบบพี่ทำไมไปแซวเขาเยอะพี่ขุมไม่หยุดเลยใส่ไม่ยั้งเลยนะ
โอ้โห ครั้งที่แล้วก็ทีแล้วครับท่านผู้ฟังครับมอเตอร์โชว์พี่ยุทธก็ทำผมมองหน้าคุณประจีนไม่ติดเลย
<laughs> นะ
ครับ
สัปดาห์นี้ครับสัปดาห์นี้ไม่แซวพี่สุวัฒน์แล้วเดี๋ยวถูกยิงนะแต่อยากจะให้พี่ขุมมองถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซะหน่อย
ครับ ครับ
อสังหาริมทรัพย์ตามแนวเส้นต่อขยายของรถไฟฟ้าโอ้
ครับ
พี่ขุม
ครับ
หลายที่เนี่ยเขาเริ่มลงมือสร้างแล้วหลายแห่งผ่านมติครม.แล้วบางเส้นเนี่ยผ่าน
ครับ ครับ
PPP โครงการดึงเอกชนมาร่วมก็ผ่านแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะ
ครับ ครับผม
ที่อยู่ตามเส้นแนวขยายรถไฟฟ้าพี่ขุมครับมองในฐานะคนทำธุรกิจเนี่ยมันยังบูมอยู่ไหมหรือว่ามันเอาไปแล้วหรือยังไงเนี่ยพี่
พี่ยุทธเอาเป็นว่าอย่างนี้พี่ยุทธถนัดเรื่องนี้มากกว่าผมอีกนะในเชิงข้อมูลผมในฐานะผู้บริโภคผมมองแบบผู้บริโภคได้ไหม
ได้
อันนะแบบผู้บริโภคแบบถ้าผมสมมุติฐานว่าผมจะไปเดินซื้อที่อยู่ที่พักอาศัยคอนโดบ้านเดี่ยวตามรถไฟฟ้าเนี่ยว่าผมจะมองว่ายังไงนะคือรถไฟฟ้าบอกก่อนพี่ยุทธว่าส่วนต่อขยายให้ผมมองผมว่ามันเกิดประโยชน์แน่นอนพี่ยุทธเพราะว่าอดีตเราจะเรียกถนนรถไปถึงเมื่อไหร่ก็ความเจริญถึง
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็รถไฟฟ้าไปถึงความเจริญถึง รถไฟใต้ดินถึงความเจริญถึง
ที่แพงด้วย
แพงด้วยพี่ยุทธการสัญจรไปมาก็สะดวกขึ้นการใช้รถยนต์ก็น้อยลงค่าบริการก็ไม่แพงมาก
งั้นผมมีทำเลต่อจากนี้ไปให้พี่ขุมช่วยมองหน่อยแล้วกันนะดีไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
นะวันนี้สวมชุดเป็นสินแสหน่อยนะ <laughs> อ้าวอย่างทำเลรัชดาพระรามเก้าพี่
ครับผม ครับ
ทำเลรัชดาพระรามเก้านะเขาบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดใครไปผ่านแถวนั้นนะครับคุณผู้ฟังก็คงสังเกตนะครับคอนโดเนี่ยขึ้นเพียบเลยอะ
ครับ ครับ
สร้างใหม่เป็นหมื่นยูนิตเลยอะพี่ขุมว่ามันคึกคักไหมมันมากไปยังพี่แถวเนี้ยรัชดาพระรามเก้าอ่ะพี่ขุม
ครับ โอ้โหยังสร้างกันอยู่เลยนะพี่ยุทธ
โอ้โอ้
ก็ลองดูอย่างโครงการเบลที่สร้างเป็นโอ้โหหลายพันเป็นเกือบหมื่นยูนิตเนี่ย
เออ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  ครับ
ก็ยังสร้างกันอยู่เลยพี่ยุทธ
ใช่
คอนโดก็ยังสร้างกันอยู่เพราะจริงๆพื้นฐานถนนเส้นรัชดาเนี่ย
ครับ
เป็นพื้นฐานถนนที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเจริญแล้ว
เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็น CBD ใหม่อีกแห่งหนึ่งในใจกลางกรุงเทพมหานครเลยใช่ไหมพี่
ใช่เลยครับคือเผอิญผมเนี่ยอยู่ในซอยสุวิจัยผมได้ผ่านไปเส้นนั้นบ่อยๆเด็กแถวนั้นเลยเด็กแถวนั้นเลย
อืม อ๋อพี่เด็กแถวนั้นบ้านอยู่แถวนั้น <laughs> เออ
ผมเห็นเนี่ยความเจริญของรัชดาเนี่ยกับคอนโดเริ่มที่จะไหลออกมาซะด้วยซ้ำไป
คือมันคึกคักมากๆจนกระทั่งเนี่ยมันขยายออกไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับประโยชน์เพราะออฟฟิศเองเนี่ยหรืออาคารสำนักงานเองก็ไปยึดพื้นที่หัวหาดไว้เต็มเลย
โอ้โอ้
คอนโดเองก็อาจจะต้องค่อยๆล่นไปแต่ก็ยังสะดวกอยู่ดีที่จะมาเดินขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่อยู่อันดับต้นๆแพงต้นๆของต้นทุนในการก่อสร้างคอนโด
ไม่เพียงแค่เป็นจุดตัดของเส้นทางรถไฟฟ้าวิ่งเข้าสู่ใจกลางเมืองเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่ามันไปตัด MRT ด้วยใช่ไหมพี่ขม
ใช่พี่ยุทธใช่ครับ
อ๋อไปตัด MRT พระรามเก้าเชื่อมโยงย่านมักกะสันกับเพชรบุรีตัดใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับพี่ยุทธ
แล้วก็แถวนั้นเนี่ยห้างใหญ่ๆพี่ขุมจำได้ไหมครับห้างอะไรบ้าง
ครับ เซ็นทรัล
เซ็นทรัลพระรามเก้าใช่ไหมแล้วก็ฟอร์จูนนะฮะแล้วก็มีอาคารสำนักงาน
โอ้โห ใช่ครับ ครับ
AIA
แล้วยังมีเปิดใหม่เดอะสตรีท
ตลาดหลักทรัพย์แห่งใหม่ก็อยู่แถวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้น work นะอันนี้รัชดาพระรามเก้านะครับ
ครับ ครับ
คอนโดขึ้นเยอะแล้วแล้วผมเชื่อว่าก็น่าจะผุดขึ้นอีกเป็นระยะระยะนะฮะ
ครับ
ขออีกสักทำเลสองทำเลนะพี่ขุมนะ
ได้เลยครับพี่ยุทธ
มักกะสันอ๋อย่านมักกะสันก็บอกว่าแถวแถวมักกะสันเนี่ยพื้นที่โดยรวมแล้วเนี่ยเห็นว่ากำลังจะมีการพัฒนารวมๆแล้วกว่า500ไร่เนี่ยแถวนั้นพี่ขุมว่าแจ้งเกิดยากไหมหรือแจ้งเกิดน่าจะเป็นที่น่าจับตามองเป็นที่ต่อไปนี่พี่
ผมว่าน่าจะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์โครงการหนึ่งในปีเร็วๆนี้เลยนะพี่ยุทธ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะต้องบอกก่อนว่าตลาดประตูน้ำหรือเราเรียกกันว่าตลาดประตูน้ำตลาดประตูน้ำเนี่ยเราพูดแล้วเข้าใจง่ายเลย
อ่าอ่า ครับ
อดีตเลยเคยเป็นแหล่งทำมาหากินเคยเป็นแหล่งการทำธุรกิจในการซื้อขายเสื้อผ้าตลาดอาหารกลางคืนยันเช้าพี่ยุทธสังเกตไหม
ครับ
แล้วพอเลยไปหน่อยห้างเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นจุดทำเลตรงนั้นนะผมว่านอกจากที่พักอาศัยแล้วเนี่ยยังเป็นแหล่งรวมในการทำธุรกิจด้วย
อื
เป็นจุดศูนย์รวมของห้างสรรพสินค้าเป็นจุดศูนย์รวมของการเดินสัญจรไปมาเพื่อที่จะไปทำงานเป็นจุดตัดได้อย่างดีเลยนะพี่ยุทธ
ม ผมจำได้พี่ขุมเนี่ยเป็นเด็กประตูน้ำเก่าหรือเปล่า
ใช่เลยพี่ยุทธ
พี่ขุมรู้จักมิดไนท์ไก่ตอนใช่ไหมครับ
รู้จักครับเนี่ยถ้าพูดในรายการจะไปขอพี่เขาทานฟรีทั้งจานสองจาน
นะก็ถือว่าเป็นทำเลที่น่าจับตามองมากๆนะ
ครับ เฉพาะห้างสรรพสินค้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับกับกำลังซื้อกับนักท่องเที่ยวที่ไปเดินช้อปปิ้งบนถนนเส้นนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ผมว่าก็มหาศาลแล้วนะ
ผมได้ข่าวว่าจะมีการพัฒนาเป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่เลยนะและจะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหญ่ที่นี่ด้วยเนี่ยคือถ้าเอาเฉพาะที่ดิน500ไร่แถวนั้นเนี่ยผมว่าปาเข้าไป 5-6 หมื่นล้านแล้วนะพี่ขุมนะ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับพี่ยุทธ
โอ้แล้วถ้าพัฒนาเสร็จสมบูรณ์เนี่ยไม่ปาเข้าไปแสนล้านเหรอครับพี่
ใช่ครับนั่นก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่อย่างที่พี่ยุทธพูดนะครับผมเห็นด้วย
โอ้ นะจับตาเลยนะครับย่านมักกะสันกำลังจะมีนะครับโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นอีกนะครับพื้นที่ประมาณโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ผมขออีกทำเลหนึ่งผมว่าพี่ขุมไม่คุ้นละมั้งแถวเนี้ยไม่เคยเห็นพูดถึงแถวนี้เลยอะ
ที่ไหนครับ
เตาปูนเตาปูน
อ๋อ
เขาบอกว่าเตาปูนเนี่ยก็จะเป็น New CBD จะเป็นศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ในอนาคตเหมือนกันนะ
ครับ ครับใช่
เนื่องจากว่าเตาปูนเนี่ยมีจุดตัดของรถไฟฟ้า2เส้นพี่ขุมสีม่วงเนี่ยบางซื่อบางใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็สีน้ำเงินก็คือบางซื่อท่าพระ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับอยู่ใกล้สถานีกลางบางซื่อด้วยที่ถูกออกแบบเป็นฮับระบบรางใช่ไหมพี่คิดดูสิไม่ฮอตได้ไงแถวเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่เลยพี่ยุทธล่าสุดเนี่ยเห็นว่าดำเนินการเนี่ยจะแล้วเสร็จเนี่ยทำกันไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่ยุทธ น่าจะเปิดดำเนินการกันถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดของเรื่องการก่อสร้างนะครับปลายปี59เราได้เห็นแล้ว
มีหน้าคอนโดขึ้นเป็นพืชเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือจริงๆต้องบอกก่อนพี่ยุทธว่าสมัยก่อนกรุงธนบุรีเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงเรานี่แหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามีความหนาแน่นในการทำการค้าที่นั่น
ครับ อืม
เราก็เลยอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะว่าเราไหลเข้ามาทำงานในออฟฟิศในใจกลางเมืองกันไง
ใช่ใช่
แต่ที่นู่นก็จะเป็นตึกแถวร้านอาหารค้าขายโอ้โหเป็นการทำธุรกิจของคนรุ่นยุคแรกๆเลย
นะเพราะฉะนั้นอยู่แถวเตาปูนเนี่ยไปได้หมดใช่ไหมพี่
ครับ ใช่เลยครับพี่ยุทธ
เพราะมันเป็นจุดตัดของรถไฟฟ้าสองสายสายสีม่วงแล้วก็สายสีน้ำเงิน
ขยายวิ่งไปถึงบางใหญ่ด้วยใช่
ใช่ไปถึงฝั่งธนได้ด้วยนะ
ใช่เลยครับ
เอางี้ดีกว่าครับพี่ขุมครับเราจะเพิ่มความยากให้พี่ขุมขึ้นไปกันหนึ่ง
ครับ ถ้าตอบไม่ได้มาพี่ยุทธต้องช่วยเลยนะครับเนี่ย
<laughs> คุยสบายสบายบ่ายวันศุกร์พี่ขุมบอกโอ้โห
คุยสบายๆหรือคุยแกล้งกันครับ
ชงมาแต่ละเรื่อง นะพี่ขุมครับไปดูความคืบหน้านะครับของเรื่องของรถไฟฟ้าผมไปค้นๆดูเนี่ยนะครับปรากฏว่ารถไฟฟ้า4เส้น
ครับ ครับ ครับ
ไล่เลียงจากสายสีเขียวส่วนต่อขยายก็คือหมอชิดสะพานใหม่ลำลูกกาปัจจุบันเริ่มก่อสร้างแล้วถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือสายสีเขียวส่วนต่อขยายมาอีกสายนะครับสายสีส้มสีส้มนี่ก็คือตลิ่งชันมินบุรีอันนี้ก็ผ่านมติครม.แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนอีก2สายเพิ่งจะผ่านไปหมาดๆในการที่จะดึงเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยก็คือสายสีเหลืองสายสีเหลืองก็คือลาดพร้าวบางกะปิและก็ไปสำโรงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือสายสีชมพูแครายไปมินบุรี
ครับ
เอาเฉพาะ4เส้นนี้พี่ขุม
ครับ
ในมุมมองของพี่ขุมของเราเนี่ยนะใน4เส้นส่วนต่อขยายนี้เนี่ยตรงไหนพี่ขุมคิดว่าน่าจะเป็นทำเลทองและน่าจับตามองมากที่สุดครับพี่ขุม
มองแบบผู้บริโภคนะพี่ยุทธ
อ่า
ผมก็ต้องเอาสายเสร็จเร็วก่อน
สายที่เริ่มสร้างแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ยุทธคือเรามองว่าเสร็จเร็วก่อนใช้ก่อนมีคอนโดเกิดขึ้นก่อนเจริญก่อนอันนั้นก็น่าจะเป็นทำเลทองไหมพี่ยุทธ
อ๋อแสดงว่าพี่เลือกสายสีเขียวใช่ไหม
สีเขียวต่อขยาย
สีเขียวต่อขยายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ยุทธคือผมมองคือผมถึงบอกพี่ยุทธกับท่านผู้ฟังครับว่า
ครับ
ถ้าผมเป็นผู้บริโภค
อ่า
วันหนึ่งเราจะต้องซื้อคอนโดสักที่หนึ่งผมก็ต้องดูที่ที่เขาสร้างเสร็จแล้วอะ
อืม
แต่พอสร้างเสร็จแล้วถ้ามันหนาแน่นมากแล้วก็แพงมากผมก็ต้องดูถอยเส้นรองลงมา
ใช่
อย่างน้อยการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเชื่อมต่อกันหมด
อ๋ออืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมเตรียมเงินในกระเป๋าเนี่ยถ้าผมไม่สามารถซื้อแบบใจกลางเมืองได้
อ่า
ผมก็ต้องไปซื้อเส้นที่จะเสร็จรองลงมา
อ่าอ่า
เจริญแน่จับต้องได้ในเร็วๆวันนี้
เพราะว่าเขาเริ่มก่อสร้างแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับผมฟันไปว่าหมอชิดสะพานใหม่ลำลูกกาเลย
อ่านะทำเลนี้นะพี่นะ
ครับ ครับ
สิงแส <laughs> นะทั้งอาจารย์ขุมนะ
อาทิตย์แสสุขุม ครับผม
เส้นนี้นะครับสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะพี่
ครับ
โดยเฉพาะนะผมได้ข่าวมาว่าช่วงสถานีที่1ถึงสถานีที่5เนี่ยพี่ก็คือสถานี5แยกลาดพร้าวจนไปถึงสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยว่ากันว่าตรงนั้นถูกจับตามองว่าจะมีศักยภาพโดดเด่นที่สุดเลยนะพี่ขุมว่ามา
ครับ ใช่ครับพี่ยุทธก็เราสังเกตพี่ยุทธครับว่าพอเราผ่านเอกมัยรามอินทราไปแล้วเนี่ย
อ่า
ที่ตรงนั้นเริ่มแพงขึ้นแล้วนะ
ใช่
เซ็นทรัลไปแล้ว
ใช่
โลตัสไปแล้ว
อ๋อ
หมู่บ้านเยอะแยะหมดแล้วแล้วเราขับรถไปที่นั่นทีไรนะโอ้โหเย็นๆเนี่ยรถติดมากเพราะว่ามีหมู่บ้านเยอะมีการสัญจรไปมาเยอะเมื่อไหร่ถนนตัดเส้นหลังมาผมว่าความเจริญก็ต้องเดินต่อไป
ใช่ ในเส้นนี้ตรงนี้มันใกล้เมืองมากที่สุดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่ยุทธหมอชิดสะพานใหม่ผมว่าแล้วเราไปได้ถึงลำลูกกาเลยนะพี่ยุทธ
ใช่มันเชื่อมต่อมาจากหมอชิดนะผ่านห้าแยกลาดพร้าวใช่ไหม
ครับใช่
โหตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงงานแหล่งช้อปปิ้งเพียบเลยอาคารสำนักงานมหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วก็เป็นช่วงที่ราคาที่ดินและราคาคอนโดแพงมากแล้วด้วยเช่นกันใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับพี่ยุทธ ใช่ครับคือราคาที่ดินในปีที่ผ่านมาพี่ยุทธเขาประกาศปรับราคาใหม่ตั้งแต่1
เออ
มกราคม 59แล้วนะ
อ่าอ่า
คือประกาศเฉลี่ยเลย
ครับ
25% ในกทมต่ำสุดขึ้น 15% สีลมแพงมากขึ้นตารางวาละ1
อืม
ล้านไปแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าความเจริญเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆพี่ยุทธที่ที่ปรับแพงมากๆนั่นคือที่ที่มีการสัญจรไปมารถไฟฟ้า MRT ไปอยู่นานแล้ว
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องยอมรับอย่างว่าเมื่อไหร่ที่เราเดินทางสะดวก
ครับ
โดยรถไฟฟ้าไม่ว่าจะจากจุดไหนก็ตามตรงไหนเสร็จก่อนผมว่าเขาก็เจริญก่อน
อืม มันยังเข้าสูตรคาถาเดิมในการทำอสังหาหรือการลงทุนอสังหาใช่ไหมพี่ที่บอกว่าให้ท่องไว้เลยนะทำเลทำเลและทำเลใช่ไหม
ครับ ใช่เราจะบอกว่าโอ้โหเป็นที่พรีเมียมเป็นที่ใจกลางเมือง
อืม
ผมว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆนะพี่ยุทธ
ครับ
ทำเลที่ติดรถไฟฟ้า
อืม
ผมว่าเป็น super location
นี่คือ super location
ใช่เป็น super location เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่รถยนต์ติดมากการสัญจรไปมาไม่สะดวก
อืม
เดินทางโดยรถไฟฟ้าที่หน่วยงานของรัฐสร้างขึ้นมาเนี่ยผมว่าโหเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนทำงานมากพี่ยุทธมีเวลาที่แน่นอนแล้วก็ควบคุมต้นทุนได้
นะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในพื้นที่ที่เป็นส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าตรงไหนที่พี่ขุมของเรามองว่าน่าจะเป็นทำเลทองและน่าสนใจมากที่สุดนะครับก็คือพี่ขุมชี้ไปที่เส้นสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับหมอชิดสะพานใหม่และลำลูกกานะครับ
ครับ ครับ
โซนนี้พี่จะคึกคักเฉพาะแนวสูงหรือเปล่าแล้วแนวราบประเภทบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์เนี่ยจะ work ไหมจะรุ่งไหมครับอาจารย์ขุม
โอ้โหผมว่าอานิสงส์เลยครับ
อ๋อ
คืออย่างน้อยถ้ารถไฟฟ้าไปถึงแล้วการสัญจรไปมาถึงแล้วเนี่ยนะครับที่เราต้องแบ่งก่อนว่า
อ่า ครับ
คนที่ซื้อคอนโดต้องการความสะดวก
ใช่
บางทีไม่มีรถหรือมีไว้ใช้เสาร์อาทิตย์แล้วเดินออกมาก็ได้แต่คนที่ซื้อบ้านเดี่ยวต้องการพื้นที่แต่สะดวกน้อยลงหน่อยเข้าซอยนิดนึงผมว่าก็เจริญไปถึง
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นตลาดผมว่าแบ่งกันชัดเจน
อืม
ผมว่าผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เองก็พยายามที่จะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้แหละครับ
ครับ
ก็โตตามๆเส้นรถไฟฟ้าไปผมว่าโตทั้งคู่ครับ
โตทั้งแนวราบและแนวสูงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตามเส้นต่อขยายรถไฟฟ้านะครับดอกจันนะครับนะเส้นสายสีเขียวต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่ลำลูกกานะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
พี่ขุมเกิดรถไฟฟ้ามันเกิด10เส้น15เส้น20เส้นเนี่ยแล้วคนจะใช้รถน้อยลงไปไหมยอดขายรถจะตกไหมพี่
ก็คงมีผลบ้างนะครับพี่ยุทธแต่พี่ยุทธลองสังเกตไหมครับว่าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย
อ๋อ อ่า
รถยนต์เขามีไว้ตอบโจทย์สำหรับการใช้ในการท่องเที่ยว
ครับ
การใช้ในเชิงการทำธุรกิจ
อืม
แต่ส่วนชีวิตประจำวันเนี่ยก็อาจจะลดลงมาเพื่อจะไปใช้ขนส่งมวลชนของรัฐ
ครับถามว่าซื้อไหมซื้อถามว่าซื้อทำไมเอาไว้ขับเสาร์อาทิตย์
ใช่หรือไม่ก็เช่าเที่ยวเลยพี่ยุทธ
ครับ
เช่าเที่ยวเพื่อไปเที่ยววันหยุดเทศกาลวันหยุดนักขัตฤกษ์วันปีใหม่สงกรานต์ผมว่าก็จะไปอีกแนวหนึ่ง
อืม ใช่ใช่แล้วผมเห็นไม่น้อยนะพี่ขุมซื้อรถหรูๆเลยนะ
ครับ ครับ
ยังชอบความหรูหรายังชอบสมรรถนะของรถ
ครับ ครับ
ยังติดใจแบรนด์นั้นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้นะ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่กลัวรถติดไงก็เลยขับรถหรูไปจอดตรงสถานีรถไฟฟ้าแล้วขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงาน
ครับ ครับ
ตอนเย็นกลับมานั่งรถไฟฟ้ากลับมาขับรถกลับบ้าน
ครับ
อย่างนี้ก็เยอะนะพี่
คือ ใช่ครับคือจนกว่าจะสายสุดท้ายเลยนะพี่ยุทธสายสุดท้ายคือลาดพร้าวสำโรงเสร็จปี64เนี่ยพี่ยุทธ
อ่า อ๋อ
เราอาจจะต้องมาประเมินกันปีต่อปีว่า
อ่า
เมื่อสายทั้งหมดเนี่ย11สีของเราไม่ว่าจะเป็นเขียวเข้มเขียวอ่อนน้ำเงินเส้นส้มอ่อนเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์หมดในปี64เพราะฉะนั้นเมื่อมันเสร็จสมบูรณ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินกันต่อไปว่าการเจริญเติบโตที่ไหลออกไปส่วนต่อที่ขยายออกไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมาดูว่ารถยนต์เป็นยังไง
ครับ อ่า
ถนนโล่งไปไหมรถยนต์ถูกลงหรือเปล่ารถเล็กใช้มากขึ้นรถแพงขายถูกขึ้นผมว่าเราต้องมาดูตรงนี้มากกว่า
อ่า เดี๋ยวมาว่ากันนะแต่วันนี้ครับพี่ขุมชี้นะครับทำเลทองที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับบริเวณส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าก็คือ
ใช่ครับ ครับ ในฐานะผู้บริโภคครับผมเอาสายเสร็จก่อนเลยเขียวต่อขยาย
สายเขียวต่อขยายนะ
ครับ
น่าสนใจมากที่สุดนะ
ครับ
พี่ขุมชี้แล้วนะเอาละครับคุยกันใหม่ครับ
ครับ
Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์ศุกร์หน้าพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากลับมาใหม่ศุกร์นี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมนีวงศ์และยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง